ถ้าถ้าเบรกแล้วคือเราต้องเราต้องตอมอกันหมดเลย
ฮัลโหลค่ะพี่อ้วน
อยู่ได้
บ้าจ่างนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีไฟที่สามนะคะ แล้วก็ขอพักเบรกในคืนนี้ได้ไหมคะ ได้ โอเคค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวบอกบอสให้ค่ะ
วันง่ายจัง
เดี๋ยวเขาบอกให้แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
ใช่ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
ได้เขาคงไม่ทรมานพี่หรอก
ค่ะพี่อ้วน โอเค ขอบคุณค่ะค่ะ ได้ค่ะพี่
เราต้องตมเลยนะ
ต้องจบแมตช์นี้ก่อนนะ
จบแมตช์แล้วเรา
เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วเราแล้วเราเราต้องเราต้องนอนโรงพยาบาลอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมคือตมเลยเหรอ
ขอถาม
อาจจะได้ในในครูดาว
ก็ ไม่คือคือเราคุย
เออนั่นไงคุณ
เขาแล้วนี่ว่าถ้าจบแมตช์สามก็คือแยกย้ายก็ เราก็นอนลงไปใช่
ก็คือจบ
ก็ก็กำหนดเวลา
ไม่เราเราเราบอกแค่เบรกนี้แต่เราไม่ได้บอกเขาว่าคือเราไม่รู้ว่าเขาจะต่อแบบเรายังอยู่ในเมืองเขาจะต่อหรือเปล่า
เขา
เอางี้เดี๋ยวบะต่อว่า อย่างนั้นขอเวลานอนโรงพยาบาลสองนาทีใช่ไหมคะแล้วก็กว่าจะเดินทางงั้นสิบนาทีได้ไหมคะ
ไม่ตอนสุดท้าย
หลังจบไฟอะค่ะ
ไม่ไม่งั้นก็บอกเขาไปเลยก็ได้นะว่าแบบเออจบไฟสามแล้วขอพักแล้วเดี๋ยวเราจะออกอย่างเงี้ย
อ่า โอเค
อ่ะแล้วคนที่อยู่ต่อพี่ก็คือไม่เล่นแล้วใช่ไหม
ก็คือต้องออกทั้งหมด
มันไม่ถึงครึ่งมันเล่นไม่ได้อยู่แล้วนี่
มันเล่นไม่ได้เขาไม่ให้เล่น
ถ้าเล่นได้ถ้าสมมติว่าถ้าใครอยู่อะครับ ถ้าบอกว่าจะ
ใช่ ถ้าอยู่ก็คือโดนนะ
พักแล้ว ใช่ถ้าใครยังมีหลงเหลืออยู่ข้างในเมืองก็ถ้าเขาเจอเขาก็เอาได้เหมือนเดิม
ใช่เขาเจอเขาเอาได้ มันไม่เกี่ยว
เพราะถือว่า
คือพี่คือถ้าใครพักบอกบอกพักไปเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมอยู่ต่อ
เรา ไง เขา
เปลี่ยนชุดหมีด้วย
เราพูดต่อหน้าสภาเป็นชุดนี้ด้วย
ห้ามบอกว่าห้ามเปลี่ยน
ใช่
พี่ค่ะ คือถ้าแบบต่อรองว่าขอแบบจบไฟปุ๊บมานอนสักห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ไหมคะ
สุดท้ายแล้วต้องคุย
โอ้อันนี้คุยกันเลยครับ
อันนี้อันนี้อยู่ที่คุยใช่ไหมโอเคค่ะ
ใครใครก็ช่างปล่อยพี่ตั๊ดปั่นจักรยานไปพาวรถ
เอางี้เราคุยเราคุยเราคุยกันก่อนว่าแบบเราจะจะไปกันภายในกี่นาทีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ติด cooldown สิบห้านาทีอยู่แล้วอ่ะ
จบไฟปุ๊บนอนโรงพยาบาลไปได้เลย ใช่บวกไปด้วยไปด้วยจะไปคนเดียวผมไปด้วย
แล้วแต่ตอนนี้เลยไม่ต้องรอแมตช์สามเลย
ผมไปด้วย
กูวางแผนไว้หมดแล้วไม่เชื่อกูเองเชื่อกูยังกูเตรียมไว้หมดแล้ว ไม่มีใครเชื่อกูเลยสักนิด
สมแล้ว
เห็นไหม ไม่กูด่ามึงกูด่ามึงอีกเวรกันไร
ด่า
เราอยู่ตรงนี้กันอีกกี่นาทีอ่ะ
ทีนึงทีนึง
เนี่ยเรารอคนครบแล้วไปได้เลยครับ
ไม่พี่ขอถามแน่ได้ไหมครับเมื่อกี้ใครจอดซ่อมรถอะ
เนี่ยหมอมาแล้วครับน่าจะ
เขาไม่ใช่หรอ
ดีแลนดีแลน
มี
เมื่อกี้มีเมื่อกี้มีดีแลนกับดีแลนกับอาร์เธอร์ดีแลนเอง
หมอหมอเข้ามาเตือนแล้วครับ
หรือว่าบัมกันต่อไง
อ๋อไม่ไม่ไม่ที่หลังคือถ้าจอดแล้วไม่ไม่ไม่ซ่อมเลยนะพี่
คือถ้างานบัมนะต่อไปนี้คุยว่าถ้าเจองานบัมอย่างเงี้ยตามรถผมแล้วจอดตรงรถผมจบมองคันสีเหลือง
ใช่ใช่ใช่เออสีสีเดียวเลย
พื้นที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราควรเปลี่ยนสีรถกันไหมพรุ่งนี้เนี่ย
ถูกถูกคันนี้พี่คันนี้
กูก็งงว่าใครมันมาขึ้นตัดหน้ากูวะ
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็พี่เราบาสจะขอสมมติว่าอ่าตีกันเสร็จแล้วใช่ไหมจะขอมานอนโรงพยาบาลสักมันมีนอนสองนาทีใช่ปะแล้วก็ขอห้านาทีก็คือเหมือนเตรียมตัวแบบ
นะ
นี่ชีวประวัติพี่อ้วนอยู่แล้ว
เออเนี่ยปั่นจักรยานย้อนสอนอะ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่งออกหน้าหนึ่งด้วยเฮียแค่ปั่นจักรยานเฮีย
ได้ครับ ครับ
ปั่นจักรยานย้อนสอนไอ้เหี้ยพี่อ้วนเมื่อก่อน
บอส อ่าเมื่อกี้บัสจ่างโทรมา บอกว่า เดี๋ยวเขาจะมาลุยอีกสักตั้ง แล้วก็เดี๋ยวจะขอพักเพราะมีงานได้ไหม
ได้ไม่มีปัญหา
บอสผมได้เสมอ
เอออีกสักตั้ง
กับสาวๆบอสผมได้เสมอ
อ่ะฮัลโหลครับ ครับผมก็เดี๋ยวอีกสักตั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็พักได้ครับ ครับผมไอ้เมียเฝือรถมาคนเดียวเนาะ
ทำไมอ่ะ
แทงให้ยับ
ไม่
มีดเหรอ
ไม่พักอย่างงี้ ถ้าสมมติเขาแล้วเขาหลุดมาเราเอาปะ
ก็ขอพักอ่ะ น่าจะพัก
เอาได้ครับ เราก็เราก็แล้วเกิดว่าเจอก็ตีอะแค่นั้น
ไม่ อันนี้เราถามเขาก่อนไหม เราถามเขาก่อนอีกสักตั้งหนึ่งอ่ะไฟท์พออีกไฟท์ปุ๊บ
เออ
เราก็ถามเขาว่าอันนี้คือจะพักหมดใช่ไหมครับ หรือว่าไง โอเคไหม
พักหมดก็คือไม่ต้องรอสี่สี่สิบห้านาทีเปล่า
ใช่
แต่ส่วนใครที่อยู่ก็ต้องรับผลไปถูกป่ะถ้ามันเป็น story อ่ะ
ใช่พี่
ถูก
ขอพัก
จริงๆอะถูกแต่แค่
ต้องเคลียร์ก่อน
เขาเออแต่จริงๆมันต้องเป็นแบบที่อ้วนพูดว่ะทั้งหมดก็คือตัดจบไปสี่ห้าทีเขาพักได้เลย แต่ว่าใครอยู่ต้องโดนว่ะ อันนี้กูเห็นด้วย
โทรโทรไปคุยใหม่ไหม
โทรเลย ผมจะถ่ายรูปพี่ว่า
ถอดหมวกไหม
โทรคุยกับใคร คุยรู้เรื่องอ่ะคนเนี้ย
คุยไปเถอะ <coughs> อย่างน้อยก็ได้คุย
อย่างน้อยก็ได้คุยคืออะไรวะ
บอกเธอให้ที
ทำไมอย่างน้อยก็ได้ นะครับ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ลงรถปุ๊บผมปาดเลยนะเว้ยพี่ พี่ว่าไง
อะไรนะ
จริงปะลงรถปุ๊บผมปาดเลยนะเมื่อกี้ว่าไง
เออ ตึงเสมอเนี่ยเก่งมากทุกคน
การชมแบบอะไรน่ะ ผมเก็บตัวชุบไปสอง
พี่ว่าเขาเคย
อันนี้ไม่แดงนะไม่แดงนะ
มาชดกู เขาเคยมาชดกูว่าทำไมกูบอกฮะทำไมถึงไม่ชมแบบทุกคนพร้อมกันเก่งมากทุกคน แหลมแหลกไอ้ล้น
เฮ้ยเย็นใส่หมวกอยู่เนาะ
ไม่ถึงพี่อ้วนนะพี่
มึงไอ้
หาเรื่องโดนด่าไอ้เหี้ย
เออ
นี่คือเปลี่ยนสีผม
แหมดิ
อยู่ดีๆก็จบแล้ว
เดี๋ยวมึงก็รู้จักอ้วนนะครับ
นอนไม่หลับพี่ให้ไม่โดนด่า
มึงคิดสภาพดิสมัยก่อนนะสมมติกูไม่ทำมาจากพี่แหลมกูเป็นน้องพี่อ้วนกูเดินไปเฮ้ยแหลมระวังอ้วนนะครับ
ฮัลโหลครับ ได้ไหมครับ
เมื่อพี่แหลมเขาจะโกรธกูวะหรือเขาจะคิดว่าก็กูกูเป็นห่วงสุขภาพเขาหรือเปล่าวะ
ขอพักคือเราไม่ต้องมีหลบหนีกันถูกไหม
ระวังแหลมนะครับไม่ได้วะระวังอ้วนนะครับ
ใครที่ยังอยู่ก็คือเจอกันเจอหน้ากันก็ใส่กันได้ถูกไหมครับ
ใส่กันได้ไว้
ผมด้วนนันดับ
ครับผม
เฮ้ยบอสระวังอ้วนนะครับ
อ้วนนะครับ
คือผมไม่ได้หาเรื่องบอสนะผมเป็นห่วงสุขภาพบอสนะ
มันจะรั่ววะ
เฮ้ยไอ้สิงห์ระวังอ้วนนะครับระวังอ้วนนะครับอะไร
พวกคุณทองสุกเหรอครับพวกผมแก๊งห้าพยักหนีระวังพี่ผมนะครับอ้วนนะครับ
ใช่เหรออ๋ออ๋อผมผมผมกินน้อยครับออกกำลังกายทุกวันนะไม่เป็นไรครับ
อ๋อโอเคครับ
ไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
ลงรถแล้วบอกระวังอ้วนนะครับ
อยู่ดีก็เป็นห่วงสุขภาพกันซะงั้นนี่
เออระวังอ้วนนะออกกำลังกายบ้างนะ
ใช่ใช่ถ้าแบบแก๊งเนี่ยวัดกันอย่างเงี้ย
ห้องน้ำแป๊บนึงพี่เดี๋ยวมา
พี่บอกเงี้ยอย่าแหลมนะครับ
มันไล่มันไล่ตัวหลุดกันอยู่มัน
ไม่ต้องอ้วน
เอออย่าแหลมนี่มันแบบเหมือนไอ้นี่เหมือน
มันเหนื่อยอะแบบนั้นอะ
จะหาเรื่องเหรอ
ใช่ยังระวังอ้วนนะครับ
คุณระวังพี่ผมนะครับคุณอ้วนนะครับ
แบบ story ล่าสุด
ออกกำลังกายทุกวันครับไม่นะครับขอบมาก
ที่ผมเล่นอะต้องไปตามตัวหลุดอะอย่างนั้น
โอ้ยโดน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 
ใครไม่
แต่อันนั้นที่ตามอันนั้นมีเหตุผลนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงหมิ่นมึงหมิ่นน้องกูแล้วไอ้โตมึงหมิ่นน้องกูไปเยอะกันไปแล้ว
ที่ผม
เชื่อป่ะผมนั่งนั่งคิดกันมาสิบสิบชื่ออ่ะแม่งไม่ลงกับชื่อ
ใช่
ได้ตรงนะครับไปพี่จบไปนะครับ
ไอ้นะครับกูว่าเข้าใจเว้ยนะครับแต่
แต่อย่างเงี้ยเขามาหาถึงที่เลย
มันก็ได้แต่ถ้ากูไม่หาเรื่องเลยระวังอ้วนนะครับ
เป็นห่วง
ใช่
ไอ้เหี้ยอ้วนแหลมไงมึงไม่รู้จักกับว่าอย่าโต
ก็ถ้าสมมติว่าไอ้เหนือกูเป็นสนิทกับมึงอยู่คนละแก๊งแล้วพี่อ้วนอยู่อีกแก๊งนึงกูบอกไอ้เหนือระวังอ้วนนะครับ
เอาเดี๋ยวฟังอ้วนก่อน
ก็คือเขาบอกว่าก็คือที่คุยกันก็คือใครพักก็คืออีกไฟหนึ่งนะใครพักก็คือออกได้เลยแต่ถ้ามีการเจอกันอ่ะก็คือใส่กันได้เหมือนเดิม
โอเครู้เรื่อง
อ่า
ไม่ไม่หกโมงเช้าเราไม่นอน
แล้วก็เขาบอกว่าเขาบอกว่าอะไรวะ
ครับ
เชื่อแม่ง
อ้าว
เออเขาบอกว่าถ้าสมมติเราใส่กันอะ ถ้าแบบ นอนสมมตินะถ้าเจอตัวหลุดแล้วใส่กันอะ นอนโรงพยาบาลสองนาทีอย่างเงี้ยถ้าเขาออกออกมาจากโรงพยาบาลเขาบอกว่าเขาขอห้านาทีในการ reset อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่กฎมันสิบห้า
ไม่นั้นหมอหมอ reset อยู่แล้วพี่สิบห้านาที
บอกเขาแล้วว่ามันยังอยู่ใน cooldown อยู่นะเขาก็บอกว่านั่นแหละขอห้านาทีไม่รู้อะไร
เขาเขาไม่เข้าใจหรือเปล่า
ไม่เขาบอกเขาขอไป reset แต่จริงๆเราเข้าใจในสิ่งเราได้แหละถูกแล้ว
ไม่แต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราสมมติว่าเรานอนเราเราสมมติว่าวันหนึ่งเราตัวหลุดแล้วเราแพ้ไฟเขาอะ แล้วเรารีโรงพยาบาลออกมาเขาตีเนี่ยมันจะกลายเป็นผิด
อ๋อไม่ใช่นึกออกอ่ะที่เขาพูดเมื่อกี้มันพูดเยอะก็คือเนี่ยเดี๋ยวเขาจะอีก fight หนึ่งใช่ไหม
อ๋อ
ถ้ามันเลยเลย cooldown ปุ๊บแล้วเขาขออีกห้านาทีในการ reset อะไรเงี้ย fight จบอะไรเงี้ยไม่ใช่ fight สุดท้าย
อ๋อสมมติว่าถ้า cooldown สิบห้าขออีกห้าเป็นยี่สิบนี้เหรอ
ถ้ามันหมด cooldown แล้วคนที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลอ่ะมั้ง
อ๋อเข้าใจอ่านะเข้าใจ
น่าจะใช่
ผมถามไม่
ไม่คือมันคุยกับกูแล้วมันก็คุยกับเพื่อน get ไหม
อ่า
คือกูไม่รู้ตอนไหนที่มันคุยกับกูกูก็งงฟังบ้างไม่ฟังบ้าง
เอาเบอร์มั้ยผมคุยให้
แต่นั่นแหละที่เข้าใจตรงกัน
ผมคุยให้ไหม
สรุปเข้าใจไหม
กูเข้าใจ
แต่ผมไม่เข้าใจ
ตอนนี้อีกกี่นาทีอ่ะ
อีกสามนาที
สี่สามสามถึงสี่
เก้าสี่สองสามหก บะจ่าง
เป็นล้านเลยเหรอ่ะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเช็ครีเฟกเหรอ เช็ครีเฟกเหรอ
พี่ต้องพูดอย่างนี้ระวังอ้วนนะครับ
เหี้ย
กินก็ได้
คนจกปูนกันมันเลยเด็กเงี้ย
เบอร์ผมแบบด้วย น่าจะมานับเบอร์แปลก
เขาก็เบอร์แปลกโทรมาหากูนะ
เอาเหรอ
เข้าไปกับพี่ได้ไงวะนะ
น่าจะ
มีเบอร์ใครบ้างวะ กันล่ำ
โอ้ย
หัว
หน้าสโนว์
หัวหน้าสโนว์ของผม
กูมีเบอร์ เอด้าคูมะยูนะโนเนีย
ยังไงโนเนียไง
เออโนเนียโนเนีย
มอง
เอาโนเนียด้วยน่าจะคุยรู้เรื่อง
แปดเจ็ดสามห้าห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เชี่ยเท่ว่ะน้อง
ได้เบอร์จากใครลองมาถามกูก่อนแล้วกัน
เรียนปะ
เต็มเครื่อง
เรียนปะ
มีแต่สาวนะ
นอนมั้ง
มีเบอร์สาวไหม
เมื่อกี้แก๊ง
นอนบ้างนะน้อง
เรียนดี
ชายสองหญิงสอง
พี่บ๊อบ
ว่า
พี่ว่าถ้ามันจะดีกว่านี้มันต้องเอาอะไรออกอีกวะ
เอาอะไรออกเหรอ
เออหรือว่าผมว่ามันดีพี่ว่ามันดีอย่าง
แบบนี้แหละเท่แล้ว
เขาไม่รับว่ะ
ไม่ลดลดลด
คิดว่าหน้า
สภาพโอ้โหหน้ามันไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วแหละจริง
โทรศัพท์พังหรือเปล่า
ลดอะนะดีแล้ว
เข้าใจแล้วไม่ใช่เขาไม่ใช่เขาขอเวลา
แต่ว่า
นาทีเหรอพี่อ้วน
อิชิตัน
แต่มันพุ่งกว่าของพี่อ่ะ
ว่านี่พี่ มันสามเองนะพี่
เดี๋ยว
ความเร็วสูงสุดสามเองนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวส่งสูตรนั้นมาให้พี่ดูก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
ได้เดี๋ยวผมไปผมไม่มีกล่องแล้วอดีต้องกดดู
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพี่ไปหาทำเอง
โอเค
กูลืมเอาของใส่ช่อง
เฮ้ยกูมีเบอร์สลีป
เดี๋ยวลองเทียบใหม่ของพี่กับอันนั้น
ได้
ได้
สามเจ็ดสามเจ็ดสอง
กูแคสหรือเปล่าอ่ะกูติดเทคเขายังไม่ตอบเลยอ้าวฮัลโหล
เอาฮัลโหลคืออะไรเขาไม่ได้ เอาฮัลโหลคืออะไรวะหน้าเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเพิ่งบอกให้ถามกูก่อน
เออเมื่อกี้ไม่ฟังไง
ผู้ชายก็มีเยอะ
นะนาทีหนึ่ง
แมทกระชับมิตร เหมือนแมทกระชับมิตรอะใช่ใช่ใช่
อ๋อไอ้เราอยู่กี่คนเนี่ยตอนเนี้ย
ครบครับบอส
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดเท่าเดิมฮะ
โอเค
ผมไปเอาสี่คูณร้อยแป๊บ
เอ้ยเอ้ยเอาสี่ร้อยเมื่อกี้ดิเอาสี่ร้อยเมื่อกี้ดิ
สายวิ่งเหรอ
เอาสี่ร้อยเมื่อกี้ดิใส่ใส่เอาสี่ร้อยเมื่อกี้นี้
กินแล้วภาพมันมืดเกินไปว่ะแล้วกูยิ้มไม่ชอบ
เอามาได้พี่เมย์ผมมีเอามาหกขวดอะเอามาได้
จะได้ไปเอาที่รถให้
ไอ้นี่ติดคุกนานนะเอามาหกขวด
เดี๋ยวให้โดนตำรวจจับนะ
เออจับว่าโชคดีนะ
ถ้าตำรวจจับ
คนหนึ่งอะ
เรื่องเรื่องนี้คือโดนยึดด้วยเหรอ
โดนโดน
บ้า
ลาไก่ลาไก่ได้หรอ
ฉันเหมือนจะงั้นออกมา
เจอกันอะสามชั่วโมงอะมันโดนอะ
ใคร
หนึ่งขวดเท่าไหร่นะหนึ่งขวดสามสิบนาทีฮะ
สามสิบ
อืมมันมีหกขวดก็สามชั่วโมง
แล้วค่าปรับเท่าไหร่
อะไร
เออเขาบอกว่าเขาจะเล่นไฟนี้ไฟสุดท้ายแล้วเขาก็จะออกให้จะไปพักกันแล้ว
โอเคครับ
น่าจะไม่มีตัวหลุดนะที่คุยกัน
แต่ถ้ามีถ้าเจอก็เอา ถูกไหม
เจอก็ตีได้อยู่แล้ว
ไม่ต้องบอกเขาหรอกพี่เรารู้
ไม่แค่ถามยายโตเฉยๆว่าเจอก็เอาใช่ไหม
เจอก็เอาแต่แค่คือเขาก็น่าจะรู้อยู่แหละว่าเขาแค่ขอพัก
รวมรวมถึงเวลาแล้ว
อืมโอเค
ไป
ประจำรถประจำ
ไปไหนไปไหน
ขึ้นรถ
หนุ่ม
อ่าเราอยู่ไหนเดี๋ยวให้ไปหาไหม
ซ่อมรถก่อนที
ได้ได้
มันคุยยาว
เลยนะไว้แก้ว
ไม่ใช่ไอ้คุยยาวเลยว่ะ
อันนี้ มาหมดเลยใช่ไหม
พี่เพิ่งซ่อมจากที่นั่น
ตีสามไม่มีอยู่จริง
โหเมื่อก่อนบ้านนี่อยู่ในตีสี่ตีห้านะอยู่ไปได้ยังไง
เพิ่งจะปรับเวลานอนได้แท้ๆ
ใช่ปรับเวลานอน
กี้พี่ว่าเขาเขาฮัลโหลครับทุกคนตะกี้พี่ว่าเขาไม่ไม่เข้าใจที่เราบอกขอห้านาทีค่ะก็คิดว่า
อ๋อ
คือเราสิบห้านาทีแล้วเราขอต่ออีกนะคะหนูเลยบอกอ๋อไฟสุดท้ายแล้วก็วันนี้แยกย้ายครับ
โอเคแล้วเขาโอเคใช่ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เขาโอเคใช่ไหม
เริ่มกันใหม่เขาโอเคครับ
โอเค
โทรหาเขาเลยว่าเขาอยู่ไหนโทรหาเขาเลย
เขาอยู่ไหน
อ่าแล้วหนูหาครับ
โทรหาเลยไม่หาไม่หา
เดี๋ยวลงหาเลย
เออไม่ต้องบั๊มเลยจอด
ไม่ต้องบั๊มเดี๋ยวลงหาเลยเออจบ
เดินแบบตื่น
เออเดินเข้าไปใส่กันเลย
ตื่นตื่นตื่น
ฮัลโหลพี่เอโตครับพี่เอโตอยู่ไหนเอ่ย บางนาครับ อยู่บางนาครับ
เดี๋ยวรอบางนาแล้วกันนะ
หนูรอบางนานะ
โอเคโอเค
ถ้าไม่ไม่
เอาอยู่
ไม่
เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
รอบางนานะ
เจ็บนิดนึงก็ได้
ไปค่ะเจอกันครับ
โคตรน่ารักเลยอ่ะเป็น story แบบน่ารักมาก
มีเพลงไหมมีเพลงเลยพี่
ลงก่อนก็ได้นะเนวเนวกับปังอ่ะลงก่อนก็ได้นะ
เขาบอกว่าห้ามตีในกระดาษ
ใช่ใช่มาก เดี๋ยวไม่ก็ไม่ก็ไม่ติดอีกใจเย็น
ฝั่งนู้นอ่ะ
ง่วงตอนแรกบอกง่วงก็เลยให้ไปนอน
คือหนูจะไปนอนนั่นแหละแต่โดนตามไปถ่ายงาน
ก็เลยไม่ง่วง
ไปไหนอ่ะเขาไปไหนกันอ่ะ
ต้องตื่นเดิน
หาที่เล่นหาที่เล่นแบบแบบว่าวิ่งขึ้นไปชุบได้
ชุดโกโกวาได้ไหม เอาเอาตอนเขามาพี่
นี่นี่
สวัสดี
เออ
อ๋อนี่ไงชุบบอกบางนาไม่ได้ฮะบอกบางนาบอกไม่ได้
พี่หนึ่งโตอารมณ์มันมา
เดี๋ยวชุบตรงนี้เริ่มเอาหัวไปจุ่มตรงกำแพงตรงนู้นได้นะถ้าจะชุบอ่ะ
ก็บอกดิก็พูดดิเฮ้ยไฟเหนือเข้าใจเปล่า
แต่แต่แบบว่าไอ้ไอ้ตรงสระน้ำที่เราอยู่มันใช่แลนด์หรือเปล่าคะ
เออนั่นดิ
มั้งต้องระวังเพราะที่จอดรถมันแค่ตรงนี้เอง
เคนจิ
มันนับว่านับ
รถผมแป๊บ
เราฟังเหนือหน่อยพี่ฟังเหนือหน่อยครับ
เฮ้ยวิตัสโอเคพี่
ต้องนะหาสอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
พูดเลยไอเดียนเดียวเอง
ใช่หรอผมผมมีนะพี่เอาปะ
มีกี่อัน
มีสิบสอง
เออแบ่งมา
พี่เอากี่อัน
หนึ่งสองสามแล้วลงรถเอาให้เลย
โอเคโอเค
เอามาสักสองสามอันสองอันพอ
เก็บรถไหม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 
เก็บหลอกเก็บหลอกเก็บหลอก
เก็บรถมันช่วยเพื่อนยากนะพี่
เราอุ้มเอ๋ย
อยู่ขวา
พี่ไปจอดจอดนี่ก็ได้พี่หันหน้าออกไปถนน
เล่นเล่นให้เล่นให้เขาสนุกหน่อยปะ
รถถอยหลังไม่เห็นไงวะ
เฮ้ยขอโทษครับ
สิง
เป็นร้านเลยเหรอพี่
หนึ่งสองสาม
ครับ
มาแล้วเหรอ
เดี๋ยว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 
เอ้าผมมานานแล้ว
หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่ที่มึงอ่ะไวจะจัด
อ๋อ
โอเค
บอสบารมีบอสเลย
ใครกินแล้วน่ะ
รถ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 ยังพี่
เขาเขาถอย
กินข้าว
เขาถอยเข้าซอยไป
เว้ย
แล้วก็ขี่รถตามนี่
เฮ้ยดูมึงดูพื้นที่เล่นกันดีๆนะเว้ยเป็นซอกซอยอะไรมึงดูดีๆนะเว้ย
มันแคบอ่ะเราต้องออกข้างนอก
ยืนนี่แหละผมว่าจะยืนนี่แหละ
ข้างนอกดีกว่า
เดี๋ยววัยรุ่นดีกินข้าว
ไม่ไหวจริงเหรอมันไม่ไหวจริงเหรอเมื่อกี้
กินทำไมเดี๋ยวก็ลงเนี่ย
ไม่ไหวจริงเฮีย
เจสัน
ถ่ายรูปหมูป่ะถ่ายรูปหมูป่ะ
มึงมึงไฟเสร็จแล้วมึงก็ค่อยไฟ
ครับเพื่อนเจอกันเดี๋ยวตีแค่ตัวเนี่ยไปตีมึงต่อ
ถ่ายรูปหมูป่ะพี่ถ่ายรูปหมูป่ะ
ไปก่อน
อาจจะไม่ให้ตำรวจมา
บอกบอกบอกเพื่อนคิดว่าเดี๋ยวตีแค่ตัวเนี่ยไปตีเจติต่อ
โอ้ยพอแล้ว
เฮ้ยเขาอยู่ในซอย
เขาน่าจะล่อ
เขาล่อเข้าซอยแคบเราไม่เล่นนะ
นี่ไง
ไม่เอากูไม่เล่นซอยด้วย
เราดึงเขาออกมาดีกว่า
ชอบซอยเฮียกูเต็มไป
ไม่ชอบจริง
เขาฝั่งนู้นเป็นเนินนะฝั่งนู้นเป็นเนินนะระวัง
แค่ซอยกูก็เสียวแล้วหน้าซอย
เอออย่าลืมคำเราอย่าลืมคำเราเฮ้ยใครใครบอกเขา
ทำไมอ่ะพี่อ้วน
บอกบอกเขาไม้ผัดเปล่า
เป็นล้านเลยอ่ะพี่
ไปเฮ้ยคำสั่งไปแล้วคำสั่งเป็นล้านไปแล้ว
ไม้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 
โฟกัสโฟกัสเกม
เอาเว้ยแล้วพวกเราสู้ไม่สู้อ่ะสู้ไหมเราสู้ไหม
ไม่กลับมานี่กลับมานี่ไม่เอาหน้า กลับมานี่กลับมานี่ใครได้ยินกระจายเสียงเลยกลับมานี่
กลับมากลับมาเหนือไม่เจอเหนือไปไหนวะ
ไอเหนือกินสี่คูณร้อย
ดิรอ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 ไม้ไม้มานี่ดิไม้มาหน้าดิ ไม้มาหน้าดิ
ไม้นำไม้นำไม้ขึ้นไม้ขึ้นไม้ขึ้น
พี่ขอบไหมพี่ปะ
ไปไม่เข้านะ
เขาไม่มาว่ะเขาไม่มา
เขาไม่มานะ
แคบมันแคบมันแคบ
เป็นหน
เบลเขาไม่กล้าเล่นโซนนี้ไงเขาเขาเล่นกับเรารอบนึงอะ
เออเขาประกบนะ
รวมกลุ่มหน่อยรวมกลุ่มหน่อยเดี๋ยววิ่งไม่ทัน
เขาไปหลังแล้วเขาไปหลังแล้วเขาไปเขาอยู่ข้างแล้วเขาอยู่ข้างแล้ว
กลับหลังกลับหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเขาอยู่แยกอยู่เขาอยู่แยกเขายังไม่ไป เขายังไม่ไปเขายังไม่ไป
มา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 
เดี๋ยวนะไปลุย สวย
ไม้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 เอาเลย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 เฮ้ย
โอ้ยอยากตีพี่บ๊อบบี้จังเลยค่ะ อุ้ย
ไอ้เหี้ยไม่กดรับเลยผม
เอา เอา นะครับ
แม่โดนกดรับไม่สัตว์ ทีหลังให้ได้เอา สวยทีหลังให้ได้ ได้ได้อยู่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 ทีหลังให้ได้ เอาดิ ชุบ
เฮ้ยมารวมหน่อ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 ยเล่นเล่นซ้ายก่อนซ้ายก่อนซ้ายก่อน
ขึ้นไอ้เหี้ยมา
ซ้ายโหล ซ้ายซ้ายซ้ายทุกคนซ้ายฟังฟังฟังซ้ายมาเล่นกลับมาเล่นกันอีกกลับมาเล่นอีก
แบ่งกันดีแบ่งกันดี เขาเล่นอะไรครับสวย แบ่งแบ่งแบ่งดี
ตำรวจมาตำรวจ
พี่บัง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 
เอาเพื่อนก่อนเดี๋ยวเอาเพื่อนก่อน
เพื่อนเพื่อนตำรวจมา
อย่าเข้าเยอะ
เจนพี่เจนเจนเจนเอาเพื่อนเอาเพื่อน
เพื่อนครับ
เก็บอาวุธเลยเก็บอาวุธเลย
เก็บอาวุธ ไปไหนเขาไม่มี
ไปไหน กลับแลนด์ก็ได้กลับแลนด์ก็ได้
พี่
ผมจมน้ำ
รอระเบิดรถพี่รอระเบิดรถเลย
ตำรวจอ๋อหมอไม่ใช่ตำรวจนี่หว่า
พี่เบิกรถแล้วก็เอารถแบบเขามารวมกันอ่ะแล้วก็ระเบิดอ่ะ
เนี่ยระเบิดรถพี่
พี่บอกเลยครับ
ครับ
ข้าวอ่ะกินข้าวแป๊บนึง
อย่าเพิ่ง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 ตำรวจ
กินข้าวแป๊บกินข้าว
ลองขึ้นรถก่อน ลอง ลองขึ้นรถดูคันดูลองขึ้นรถดูลองขึ้นรถดู ลองขึ้นรถดูพี่ลองขึ้นรถดูคันไหนขึ้นได้
เฮียแล้วกูโอ้โหกดผิดอีก ซ่อมรถให้เขาทำไมกูซ่อมให้เขาทำไม
สปอร์ตกี่คันวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าคันรถสปอร์ตเก้าคัน รถสปอร์ต
ออกจากพื้นที่นะไป
พยายามเช็คนะ
โหลพี่ฟังผมหน่อยพี่ เออเบิกรถแล้วก็มาชนรถเข้ารวมก่อนหน่อยพี่
พี่จับรถให้พี่จับรถให้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
รอพี่รอเราตำรวจไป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 
เอาเอาก่อนเอาก่อนพี่จะจับตรงข้างหน้าจะจับหน้า
ไอ้เชี่ยผมว่าลำไม่ตัวไม่ค้างผมว่ามันรอจังหวะลำแน่เมื่อกี้ตอนที่ผมหนึ่งหนึ่งกับปากเขาใช่ไหม ผมว่าตัวนั้นไม่รอค้างอย่างนั้นอ่ะไม่รอลำไม่เชี่ย
พี่ตอรอตำรวจก่อน
คือไม่รอง้างเราผมเลยเว้ยไอ้เชี่ยไม่รอจังหวะลำ
เออกระเป๋าสองหกหก
อะไรกันอ่ะ
อยากควักอยากควักมากควักไม่ออกอ่ะทำไม ซื้อน้ำมันกันนึงได้ไหม
เอาตำรวจก่อน
ซื้อน้ำมันกันนึงได้ไหมควักไม่ออก
ไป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 
ซื้อน้ำมันก่อนนะ อยากควักควักไม่ออกทำไมดี
เขาเผาเราไปเยอะ เขาเผาเราสอง
ไม่ต้องนับไม่ต้องนับไปเยี่ย
ไม่จะดูดูรถเขาเขามีรถอะไรบ้าง
เก้าคันเก้าคันพี่บอกเลย
ซุปเปอร์คาร์เก้าคัน
สองคัน
ใช่ทำการเก้าคัน
ลาก หนนออก
ละเลง
ไอ้ลาดหลังลาดหลังจะขอบต้องลาดหลังคุเรีย
ลาดล้อลาดล้อครับ ลาดล้อลาดล้อเท่านั้นครับ ลาดล้ออย่างเดียวเลยครับติดเลยลาดล้อติดเลย พร้อมยังพร้อมยัง โกโกวา มา
ยังไม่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 แป๊บนึงแป๊บนึงคันหน้า
โกวาที่หนูอยากได้ โกวาที่หนู
ผมเห็นภาพพี่เนี่ยเข้าไปใช่ไหมอย่างเท่อะบัก
เออมึงเห็นปะล่ะไอ้เหี้ยเข้าไปกู
พี่โตพี่โตระเบิดพี่โตพี่โตพี่เอด้าพี่เอด้า
พี่รอเขาเปิดไม้ไม้แรกก่อนก็ได้ครับพี่
ก็ใช่ก็กูรอเขาแล้วเมื่อกี้เนี่ยแต่กูก็ตายอยู่ดี
โอ้ยเลือดโอ้โห
ชอบ ดีว่าดี